คิมเบอร์ลี่รับแก๊งนางเอกก็เมาฉ่ำไม่หวั่นหมากมีโลกใบที่สองทะเบียนสมรสพร้อมทำงาน ก่อนหน้านี้เพื่อนซี้อย่างยาย่าอุรัสยาออกมายอมรับว่าชอบเมาฉ่ำกับแก๊งเพื่อนล่าสุดนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนวอลเทมัสเพื่อนซี้ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงโดยล่าสุดเจ้าตัวมาร่วมงานเปิดตัวแคมเปญ From My Way to My Heart ที่ห้องนภาลัยแกรนด์บอลรูมโรงแรมดุสิตธานี ก็ได้เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวพร้อมปมร้อนคู่รักบันเทิงกับกรณีโลกสองใบหากสามีสุดหล่อหมากปริญมีเรื่องแบบนี้ยาย่าบอกความสทรเวลาอยู่กับแก๊งเพื่อนเมาฉ่ำเลยอยากรู้ว่า แก๊งนางเอกเขาเมาอะไรกันหัวเราะคุยเรื่องทุกอย่างยิ่งหลังๆพออายุสามสิบก็คุยเรื่องสุขภาพแต่ถ้ามี topic ในช่วงนั้นใครเป็นข่าวเยอะก็คุยกันนะหัวเราะแต่เราจะไม่ตัดสินอย่างข่าวอักษรย่อเมาไหมเดาบางมีโทรถามเลยใส่ใจ เป็นเราหรือเปล่าวะหัวเราะอยากรู้สิอย่างยาย่าเขาโดนเรื่องโลกสองใบเมาเมากันบ้างไหมก็มีเห็นข่าวอยู่นะแต่เรารู้ไม่ใช่ณเดชน์ยาย่าหัวเราะมีคุยกับสามีไหมถ้าคุณเป็นแบบนั้นหมายถึงมีโลกอีกใบเหรอสมมตินะ พี่หมากเขารู้ว่าถ้ามีขึ้นมาจะเป็นอะไรสายโหดเหรอไม่โหดหรอกย่าบอกจะบีบคออันนั้นยังเบาไปแน่เอาเจ้าจริงไม่รู้หรอกคิมอาจจะร้องให้ฟูมไฟแต่ภาพในหัวคือจะกรีดรถทุกคันหัวเราะแล้วเขียนอะไรอีกดีก็ฟ้องสิเรามีใบสมรสหัวเราะเท่าไหร่ต้องอยู่ที่ว่าจะเจ็บเท่าไหร่ไม่ได้ขู่แต่ให้เกียรติสำเนาด้วยสามารถฟ้องให้หมดตัวได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละอยู่ที่ว่าเราจะแค้นแค่ไหนสรุปปากดีไปงั้นแต่เรามั่นใจ มั่นใจเชื่อใจเขาค่ะเซนผู้หญิงสามารถเอออได้เลยคิมเชื่ออย่างนั้นนะความลับไม่มีในโลกหรอกโดยเฉพาะยุคนี้มีไม่ได้พอมีข่าวแบบนี้ออกมาเราเช็คไหมบางข่าวทีนะแต่ข่าวนี้ไม่ค่ะหมากร่วมวงเมาไหม ไม่ค่ะพี่แบร์ร่วมค่ะแต่พี่หมากไม่เคยร่วมเลย แบร์ร่วมแล้วเป็นไงเราก็จะสนุกนะเขาไม่ขัดเราเขาเออแต่พี่หมากจะอย่าขัดเราเลยนะ shot feel ในแก๊งใครเมาฉ่ำสุดโนจะพอพอกันตัวแม่สายเมาเหรอก็น่าจะคิมปะแอคหลุมไว้ส่อง มีมีนานแล้วดูแต่หลังๆไม่ค่อยได้ส่องเท่าไหร่แล้วค่ะก่อนหน้านี้เพื่อนซี้อย่างยาย่าอุรัสยาออกมายอมรับว่าชอบเมาฉ่ำกับแก๊งเพื่อนล่าสุดนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนวอลเทมัสเพื่อนซี้ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงโดยล่าสุดเจ้าตัวมาร่วมงานเปิดตัวแคมเปญ From My Way to My Heart ที่ห้องนภาลัยแกรนด์บอลรูมโรงแรมดุสิตธานี ก็ได้เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวพร้อมปมร้อนคู่รักบันเทิงกับกรณีโลกสองใบหากสามีสุดหล่อหมากปริญมีเรื่องแบบนี้ยาย่าบอกความสทรเวลาอยู่กับแก๊งเพื่อนเมาฉ่ำเลยอยากรู้ว่า แก๊งนางเอกเขาเมาอะไรกันหัวเราะคุยเรื่องทุกอย่างยิ่งหลังๆพออายุสามสิบก็คุยเรื่องสุขภาพแต่ถ้ามี topic ในช่วงนั้นใครเป็นข่าวเยอะก็คุยกันนะหัวเราะแต่เราจะไม่ตัดสินอย่างข่าวอักษรย่อเมาไหมเดาบางมีโทรถามเลยใส่ใจ เป็นเราหรือเปล่าวะหัวเราะอยากรู้สิอย่างยาย่าเขาโดนเรื่องโลกสองใบเมาเมากันบ้างไหมก็มีเห็นข่าวอยู่นะแต่เรารู้ไม่ใช่ณเดชน์ยาย่าหัวเราะมีคุยกับสามีไหมถ้าคุณเป็นแบบนั้นหมายถึงมีโลกอีกใบเหรอสมมตินะ พี่หมากเขารู้ว่าถ้ามีขึ้นมาจะเป็นอะไรสายโหดเหรอไม่โหดหรอกย่าบอกจะบีบคออันนั้นยังเบาไปแน่เอาเจ้าจริงไม่รู้หรอกคิมอาจจะร้องให้ฟูมไฟแต่ภาพในหัวคือจะกรีดรถทุกคันหัวเราะแล้วเขียนอะไรอีกดีก็ฟ้องสิเรามีใบสมรสหัวเราะเท่าไหร่ต้องอยู่ที่ว่าจะเจ็บเท่าไหร่ไม่ได้ขู่แต่ให้เกียรติสำเนาด้วยสามารถฟ้องให้หมดตัวได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละอยู่ที่ว่าเราจะแค้นแค่ไหนสรุปปากดีไปงั้นแต่เรามั่นใจ มั่นใจเชื่อใจเขาค่ะเซนผู้หญิงสามารถเอออได้เลยคิมเชื่ออย่างนั้นนะความลับไม่มีในโลกหรอกโดยเฉพาะยุคนี้มีไม่ได้พอมีข่าวแบบนี้ออกมาเราเช็คไหมบางข่าวทีนะแต่ข่าวนี้ไม่ค่ะหมากร่วมวงเมาไหม ไม่ค่ะพี่แบร์ร่วมค่ะแต่พี่หมากไม่เคยร่วมเลย แบร์ร่วมแล้วเป็นไงเราก็จะสนุกนะเขาไม่ขัดเราเขาเออแต่พี่หมากจะอย่าขัดเราเลยนะช็อตฟีลในแก๊งใครเมาฉ่ำสุดโนจะพอๆกันตัวแม่สายเมาเหรอก็น่าจะคิมปะแอคหลุมไว้ส่อง มีมีนานแล้วดูแต่หลังๆไม่ค่อยได้ส่องเท่าไหร่แล้วค่ะ